อ่านต่อนะครับ เมื่อ สารหล่อลื่นเหลว กับน้ำยาแอร์เหลวนะครับ ผสมกัน แล้วก็ ปล่อยให้มัน settle out ก็คือปล่อยให้มัน นิ่งหรือ ปล่อยให้มันนิ่งนะ settle out ก็ปล่อยให้มัน เกิดปฏิกิริยาอะไรแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะได้ ส่วนผสมที่มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ homogeneous นะครับ ในกรณีนี้เนี่ย ไอ้คู่ ของสารหล่อลื่นกับ สารทำความเย็นนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่ามัน miscible นะครับ ก็คือมันสามารถผสมกันได้ ในณอุณหภูมิแล้วก็ความดัน นั้นๆนะครับ แต่ว่าอีกทางหนึ่งที่มันอาจจะเป็นไปได้ก็คือ อาจจะ เห็นมันแยกเฟสกันนะครับ เห็นมันแยกเฟสกันเป็นสองเฟสแยกกัน เอาใหม่ มันอาจจะเกิดเป็น อีกสองลักษณะนะครับอย่างแรกเมื่อกี้ก็คือผสมเข้ากันดีใช่ไหมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่ว่า ทางอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็อาจจะมีสักสองลักษณะนะมีสองสถานะนะครับ อันแรกก็คือเป็นสารละลายนะครับ ที่มันเป็น oil rich ก็คือเป็นสารละลายที่มีน้ำมันเยอะกว่านะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นสารละลายที่เป็น refrigerant rich ก็คือ เป็นสารละลายที่มีสารทำความเย็นเยอะกว่านะครับ คำว่า rich นี่หมายถึงเข้มข้นนะครับ ในกรณี ทั่วๆไปนะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย สารละลายที่เป็น refrigerant rich สารละลายที่มีตัวน้ำยาแอร์เยอะกว่าเนี่ย มันจะหนักกว่า แล้วมันก็จะตกไปอยู่ข้างล่างนะครับ ตกไปอยู่ด้านล่าง ซึ่งอันนี้มันก็สามารถสร้างปัญหาให้กับระบบได้นะครับ ถ้าเกิดคอมเพรสเซอร์เนี่ยอยู่ในที่ที่มันเย็นนะครับ แล้วก็ ตัว refrigerant เนี่ยมัน condense นะครับ มันควบแน่น ในห้องเครื่องนะครับ ในระหว่างการ shutdown มันก็เหมือนกับเป็นสาร อะไรนะ เป็น กองอยู่ตรงด้านล่างของห้องเครื่องตรง crankcase นะครับ พอตอนเราจะ start up นะ พอตอนเราจะเดินระบบเนี่ย ไอตัวปั๊มน้ำมันเนี่ย มันก็จะต้องไป ดูดเอา ของส่วนผสมที่มันมีน้ำยาแอร์เยอะเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมี ความหนืดต่ำใช่ไหม นะครับ เพราะมันมีน้ำยาแอร์เยอะนี่เนาะความหนืดมันก็เลยต่ำลงเนี่ย ปั๊มของน้ำมันมันก็จะต้องไปดูดเอาสารที่มันมีความหนืดต่ำเนี่ยเข้ามา ซึ่งมันก็ไม่ดีถูกไหม เพราะมันไม่ได้มีความหล่อลื่นนะครับ ซึ่งวิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้ก็คือ ติด crankcase heater นะครับ เป็นตัวให้ความร้อนในห้อง crankcase นะครับ หรือไม่ก็ใช้ระบบ ที่เรียกว่าระบบ pump down นะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหานี้นะครับ ระบบ pump down cycle เนี่ยก็คือ การที่มีถังพักน้ำยา แยกต่างหากในระบบอะคือก่อนที่จะ ปิดระบบ ก่อนที่จะ shutdown ระบบเนี่ย ก็ ให้เอาน้ำยาแอร์ไปพักไว้ในถังพักก่อนนะ มันจะได้ไม่ไปค้างอยู่ในชุดลูกสูบหรือว่า crankcase ของลูกสูบนะครับ แล้วมันก็จะมี ถ้าลองไปค้นดูใน Google เนี่ยจะเห็นว่า pump down เนี่ยมันก็เหมือนกับ มีถังพักน้ำยาอยู่ในวงจรนั่นแหละนะครับ นั้นตอนที่จะปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะเอา น้ำยาไปเก็บไว้ในถังนี้ก่อนนะเขาเรียกวิธีนั้นว่าเป็นการ pump down ก็จะได้ไม่ต้องมีน้ำยาแอร์ค้างในระบบค้างในคอมเพรสเซอร์นะครับ เอาไปเก็บไว้ที่ถังพักเลย ส่วนแต่อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะครับสำหรับแอมโมเนีย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแอมโมเนียมันไม่ผสมกับน้ำมันหล่อลื่นอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นว่าอาจจะผสมกันในปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็น้ำมันเนี่ยก็มีแนวโน้มที่มันจะสะสมอยู่ใน ด้านล่างนะครับของตัวคอยล์เย็นนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถไป drain ออกได้นะครับ เราก็สามารถไปไขก๊อกปล่อยน้ำมันออกจาก คอยล์เย็นได้อยู่แล้วนะครับ ก็ ว่าตระกูลแอมโมเนียก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเรื่อง น้ำมันผสมกับ น้ำยาแอร์สักเท่าไหร่นะครับ